สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาว Hello ทุกคนนะคะ และนี่คือรายการ Hello Celebrity Recipe ค่ะ วันนี้เป็นตอนพิเศษค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำอาหารของเหล่า Celebrity ต่างๆนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญของปอในวันนี้นะคะ พิเศษมากๆ เพราะเขาได้เคยผ่านรายการแข่งขันทำอาหารระดับโลกมาแล้ว นั่นก็คือ MasterChef Junior Season 1 นะคะ และนี่ก็คือน้องมาร์ค MasterChef Season 1 ค่ะ
สวัสดีครับพี่ป๊อก
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะให้น้องมาร์คนะคะมาทำอาหารให้เรา
ได้เลยครับ
แต่ว่าต้องเล่นเกมนิดหนึ่ง โดยที่เรานะคะจะมีวัตถุดิบปริศนาให้มาร์คเลือก 3 อย่าง
โหสามอย่างเลยครับ
3 อย่างเป็นหัวข้อ
โอเคครับ
3 หัวข้อแล้วก็ให้เลือก 1 หรือ 2มาดูกัน
ได้เลยครับ
ข้อแรก
ครับ
เนื้อสัตว์
มาก็เบอร์หนึ่งก่อนก็ได้ครับ
เบอร์ 1 เป็นอะไรคะ ได้เนื้อไก่นะคะโอเค
อ๋อ
วัตถุดิบที่ 2 เลือกเบอร์อะไรคะ
อือฮึ เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมก็ได้ครับ
เบอร์ 1 เป็น
โอ้โห
เนยค่ะวัตถุดิบที่
เลย
3
ลองเปลี่ยนเป็นเบอร์สองก็ได้ครับอันนี้
เบอร์ 2 นะคะ เป็น
โห
หมาไก่เนยและนมข้นหวานเดี๋ยวเราช่วยกันคิดนับ
นมข้นหวาน
1 2 3 เราพูดพร้อมกันนะ พี่บ๊อกคิดได้ละ
โอเคมาร์กได้เหมือนกันครับ
1 2 3ไก่ต้มนม
สเต๊ะหรือไก่ คนละเมนูกันครับ
พี่บ๊อกบอกว่าไก่ต้มนมน้องมาร์คบอกว่าสเต๊ะลือไก่
สเต๊ะหรือไก่
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำสเต๊ะลือไก่กันค่ะ
ตัวของแห้งของเรานะครับก็จะมี4อย่างด้วยกันครับก็คือลูกยี่หร่า
ครับ ยี่หร่า
ลูกผักชีครับถั่วลิสงครับเสร็จแล้วก็มีหอมแดงครับเริ่มที่วัตถุดิบที่เป็นของแห้งของเราก่อนครับ
ค่ะ ครับผม
ตอนนี้นะครับตัววัตถุดิบของแห้งของเราเนี่ยก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วพี่ปอกนี่
เก่งมาก
เราก็จะย้ายไปที่วัตถุดิบของเหลวของเราครับ
ครับผม
หัวกะทิครับมีผงขมิ้นเกลือมีน้ำตาลปี๊บมีน้ำปลานะครับ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะครับเราก็จะใส่นมข้นหวานตรามะลิลงไปด้วยครับ
ครับ นมตามะลิใหม่และสด ทุกทุกหยด รสดีเสมอ
นมตรามะลิ
ตามะลิ
ใหม่สดเสมอ
ใหม่สดเสมอ ข้าวข้นหวานมันแน่
ขาวข้นหวานมัน โอเค
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนมข้นหวานมาใช้ในอาหารคาวได้ด้วยเหรอ
อืม อือฮึ
จริงๆแล้วคือด้วยตัวอาหารทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องใส่น้ำตาลเป็นส่วนผสมอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีนมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้นเพราะว่าทั้งหวานทั้งมัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อยู่แล้วในตัวนะคะ
ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ลงมาหมักได้เลยครับ นวดไก่ให้เข้าเนื้อนะครับกับตัววัตถุดิบทุกอย่างนะครับ
ต้องหมักทิ้งไว้นานเท่าไหร่คะ
ประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็ใช้ได้แล้วหรือว่าถ้าสมมติใครมีเวลาหน่อยนะครับก็หมักอันนี้ไว้ข้ามคืนแล้วเสร็จแล้วอีกวันค่อยมาย่างครับอันนั้นก็จะทำให้วัตถุดิบเนี่ยเข้าตัวเนื้อไก่ไปมากขึ้นครับ
แล้วเนื้อไก่ก็จะนุ่มขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือมาเสียบไม้ย่างกัน
ใช่ครับ อันนี้เราหั่นเป็นเต๋าครับ เวลาเราเสียบมันจะได้เสียบง่ายครับ
ครับ อันนี้คือเนยออคิดชนิดเค็มเป็นวัตถุดิบระดับพรีเมียมซึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเนยเกรดพรีเมียมเนี่ยเวลาทำอาหารออกมาแล้วเนี่ยรสชาติก็จะกลมกล่อม
อือฮึ ใช่ครับ แล้วเนยออคิดรสเค็มเนี่ยมันเข้าธีมกับเราด้วยครับเพราะว่าเอาไปย่างเนี่ยมันจะทำให้ตัวไก่เนี่ยหอมขึ้นไปอีกครับตัวซอสของเรานะครับก็ไม่ยากเลยครับมาก็มีตัวน้ำส้มสายชูลงไปก่อนนะครับ
ค่ะ อือฮึ หอมขึ้น
หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำจิ้มอาจาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่พวกผักเครื่องเคียงที่เราหั่นเอาไว้นะครับ ก็จะมีหอมแดงแตงกวาแล้วก็
พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
ชี้ฟ้าครับ
ถึงเวลาที่เรามาชิมกันดีกว่า เนื้อไก่หอมมากหอมเครื่องเทศแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
หอมเนยที่เราใช้ย่างด้วย
อือฮึ
แล้วก็ตัวไก่นะคะสุกกำลังดีไม่ overcook นะพี่ว่ากินกับอาจารย์ด้วย อร่อยของเรา
หวานๆแล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยครับ
หวานหวานเปรี้ยวๆช่วยตัดเลี่ยนแล้วก็มีผักด้วย
ถ้าสมมุติใครทำเองที่บ้านเนี่ยก็สามารถปรับสูตรได้เลยครับ ใครอยากใส่อะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยครับ
อร่อยมากวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาร์คมากนะครับที่มาช่วยแชร์
ครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรเลยครับ
แล้วก็โตเป็นหนุ่มแล้วเก่งขึ้นเยอะมากเลย
ครับ <chuckles> ครับ
ค่ะขอบคุณน้องมากแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะเป็นเซเลบริตี้คนไหนที่จะมาแชร์สูตรอร่อยๆให้เราได้ชมกัน ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ